ตอนนี้พี่โออยู่หน้าโรงภาพยนตร์ที่ 5 เมเจอร์สุขุมวิทนะครับกำลังรอชมภาพยนตร์เรื่อง Midnight Sun เป็นหนังที่รีเมคมาจากหนังเรื่อง Midnight Sun ไทโยโนะอุตะของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2006 นะครับ แล้วก็ปี 2018 Patrick Schwarzenegger ก็มีเวอร์ชั่นฝรั่งของตัวเองเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าเรื่องนี้รีเมคมาอย่างน้อยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว เท่ากับว่าสัปดาห์นี้มีหนังรีเมคอีกหนึ่งเรื่อง 2 เรื่องพี่โอดูที่เมเจอร์สุขุมวิททั้งคู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซิตาซามินพาหนังอินเดียที่สร้างจากเรื่องแชมเปี้ยนของสเปนครับ ก็สนุกทั้งสอง <laughs> เวอร์ชันแต่พี่โอไม่รู้ว่า Midnight Sun นี้จะดีแค่ไหนนะ เพราะว่าของญี่ปุ่นนั้นคะแนนเกือบ 8 ของฝรั่งคะแนนก็ 6 กว่า แต่เรื่องนี้คะแนนใน IMDb ออกมาแค่ 5 กว่าๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความยาวเพิ่มขึ้นเป็น 1 ชั่วโมง 47 นาที ที่จริงแล้วมีหนังรีเมคในโรงภาพยนตร์ขณะนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ How to Train Your Dragon ซึ่งเป็นหนังที่กำลังทำเงินอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้ แล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับ ถ้าพี่โอดูแล้วไม่ชอบใจก็คงจะต้องตั้งเป้าว่าถ้าคุณผู้ชมชมคลิปสั้น และมีจำนวนยอดวิวถึงพันพี่โอถึงจะทำคลิปรีวิวก็แล้วกันนะครับโปสเตอร์อะไรก็ไม่มีเลย